บ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่น อาณาจักรบ้านสำเร็จรูปทุกรูปแบบ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ นาฝายคันทรีวิวนะคะ อยู่ที่ อาอำเภอภูผาม่านนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะก็สำหรับนะคะวันนี้อ่าเราก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศณตอนนี้คือทีมงานของเรานะคะได้นำบ้านนะคะมาลงเพิ่มแล้วก็จะพาชมนะคะบรรยากาศนะคะรอบๆนะคะก็คือเป็นงานงานเก่านะคะที่เราเคยมาส่งนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาย้อนกลับไปชมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับนะคะเซตนี้ก็จะเป็นงานเซตแรกของเรานะคะ ที่เราเคยนำมาส่งไว้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ แฟนคลับนะคะ เอฟ ซี ของเรานะคะ หลายๆท่านน่าจะจดจำนะคะ ภาพนี้ได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ก็ นาฝายคันทรีวิวนะคะแอนด์รีสอร์ทตัวนี้อยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ สำหรับณตอนนี้นะคะก็ รีสอร์ทก็ได้เสร็จแล้วก็ได้เปิดรับลูกค้าแล้วนะคะ ปีที่แล้วซื้อมาสิบสองหลังแล้วก็สิบแปดหลังนะคะ สิบแปดหลังนะคะไม่พอนะคะ ไม่เพียงพอต่อลูกค้านะคะ คุณแม่ท่านก็เลยได้สั่งเพิ่มนะคะปีนี้มาอีกห้าหลังนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ของเรานะคะ ท่านใดที่อยากจะ เข้ามาพักนะคะ แล้วก็ได้ดูได้เยี่ยมชมผลงานของเราด้วยนะคะ ก็สามารถเข้ามาพักได้นะคะ ที่นาฝายคันทรีวิวนะคะแอนด์รีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ เซตที่สองที่เราเคยนำมาส่งนะคะ ค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซตที่สองนะคะ ตัวนี้ เซตเซตนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดด้วยกันสี่หลังนะคะ เซตที่สองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ตัวนี้ก็ เน้นเป็นโทนสีขาวโปร่งนะคะ ขาวสะอาดตาแล้วก็ทรงนะคะที่โปร่งโล่งนะคะ หลังคาของเรานะคะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ ผนังภายนอกก็จะเป็นไม้ฝาเชอร่านะคะ ผนังภายในก็จะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะ ความหนาหกมิล ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเซตที่สามกันเลยนะคะและอ่าล็อตที่สั่งล่าสุดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีน่าจะมีเข้าชมภายในได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในกันด้วยเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับนะคะอ่าเซตนี้นะคะก็จะเป็นอ่าชุดที่สามนะคะ ชุดนี้มีทั้งหมดห้าหลังนะคะ ณตอนนี้นะคะก็มาได้แล้วนะคะ ทั้งหมดสามหลังด้วยกันนะคะ เหลืออีกสองหลังนะคะ เดี๋ยวก็เมื่อถ้าบ้านมาถึงนะคะ ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ ภายในบ้านกันนะคะว่า จะออกมานะคะ สวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ